เอจัง
เออ
อินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยดีนะโทรศัพท์นะไลน์ใช่ไหม่
เออใช
โอเคนะ
เออ
ตอนนี้
อืม
ทากากับเอจังนะให้ดูข่าวญี่ปุ่นเล่นนิดหน่อยวิดีโอสั้นๆเล็กๆนะ
อ่า
ดูก่อนนะ
อืม
ミャンマーでマグニチュード7.7の地震が発生しました。
7.7
この地震による津波の心配はありません。
เขาบอกว่าที่พม่า
จุดศูนย์กลางอยู่ที่พม่าอันนี้ข่าวญี่ปุ่นบอกนะคะ
ใช่เขาไม่ได้บอกประเทศไทย
USGS アメリカ地質調査所によりますと、
อืมข่าวญี่ปุ่นบอก
แล้วก็
日本時間の
พม่า
ใช่สึนามิไม่เป็นไร
午後3 時30分ごろ、
สึนามิโอเค
ミャンマー中部を震源とする規模の大きな地震がありました。
อืมโอกินะโอกิคือใหญ่นะคะ
震源の深さはおよそ10キロ。地震の規模を示すマグニチュードは7.7と推定されています。
อืม
ประมาณนี้นะ
อืมข่าวญี่ปุ่นบอก
แล้วก็ ใช่แล้วก็อันนี้คลิปสั้นๆจากไทยนะ
อืม
นี่
อืม
กำลังทำ
เหมือนตึกที่กำลังทำอยู่แถวแถวจตุจักรก็แบบว่า
ใช่ใช่
ถล่มเลยนะคะ
นี่ด้วยนะ
อืม
ว่างว่า
ทุกคนไม่ได้
ไม่อยู่นะข้างใน
อืม
ไม่ใช่
อืมโอเค
นี่ ใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้
คิดว่าเขาไม่คิดว่าตึกจะถล่มนะคะ
ไม่คิดถ้าตากา
เพราะกรุงเทพด้วยไง
ใช่ถ้าตากายงก็ไม่คิด
ใช่ คือจริงๆนะคะเวลาแผ่นดินไหวอ่ะ
ครับ
คืออยากต้องบอกตรงๆว่าคือประเทศญี่ปุ่นอ่ะเป็นประเทศที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวและแผ่นดินไหวอยู่บ่อยกว่าที่ประเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อกี้นะคะมีข่าวว่าประเทศไทย ทั้งทั่วประเทศไทยอ่ะได้รับแรงสั่นสะเทือน ซึ่งจุดศูนย์กลางจริงๆอ่ะก็คืออยู่ที่พม่าแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเองหรือว่าที่หลายๆจังหวัดที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบนี้ด้วยนะคะ
ครับ เพราะติดประเทศติด
ใช่ค่ะสำหรับเราคือ 7.7 ศูนย์กลาง 7.7 ถึง 8 นี่ถือว่าแรงไหมคะ
แรง
สำหรับคนญี่ปุ่นคือแรงมากไหม
จำไม่ได้ตากาดงเกียวโตไม่มี
ใช่เพราะว่าเออะเคยอยู่ญี่ปุ่นมาเอรู้สึกว่าแผ่นดินไหวแรงที่สุดที่เอเคยอยู่ก็คือแบบ
แรง
5.6 เอก็รู้สึกว่าแรงมากแล้วนะคะฉะนั้นแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่พม่าส่งผลกระทบถึงไทยถือว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลย
ใช่ไม่ได้บอกว่าพวกคนไทยคนพม่าไม่ได้คุยชิงไม่ได้บอก
อืม อืมอืมอืม
เราก็ไม่ได้คุยชิง
เราก็ไม่เคยชินใช่เวลาเกิดแผ่นดินไหวไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นและรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะอันตรายและต้องระมัดระวังนะคะสิ่งหนึ่งที่เอกับทากาอยากจะบอกว่าเวลาที่เราเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมันจะมีคำว่า
อันตราย
after shock นะคะ
after shock ใช่
after shock ก็คือ
ก็คือประมาณในหนึ่งอาทิตย์มีอีกประมาณนี้ใหญ่ประมาณนี้มีอีก
อืม สำหรับที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาจะบอกว่าให้ระวัง after shock เลยใน1อาทิตย์ปกติคนญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นจะเตือนประชาชนของเขานะคะประชากรว่าใน1อาทิตย์นี้ให้ระวัง after shock ไม่ใช่แค่แบบให้ระวัง1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะทุกคนให้ระวังเป็นอาทิตย์
ใช่จำได้ไหมที่แผ่นดินไหวคุมาโมโตะญี่ปุ่นใช่นะคุมาโมโตะนะ
อืม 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 อืม
แผ่นดินไหวใหญ่มากวันแรกใช่ไหม
อืม
แล้วก็ในบ้านองค์เอ็นนี่หน่อยเดียวเขาไม่รู้แล้วก็ขับบ้านใช่ไหมวันที่สองอีกแล้วก็ตาย
อืม อืม ใช่ ก็คือใช่ถ้าเขาคือแบบว่าสมมุติว่าโอเคแผ่นดินไหวเรียบร้อยบางคนคิดว่าบ้านอ่ะมันโอเคไงคะทุกคนแต่ว่าทุกคนไม่รู้ใช่ไหมว่าโครงสร้างของบ้านอ่ะ
ขับบ้าน โอเคแล้ว ครับ องค์เอแล้ว องค์เอ
มันได้รับผลกระทบไปตั้งแต่แผ่นดินไหวครั้งแรกแล้ว
แล้วก็วันที่สอง
พอมันมี after shock ครั้งที่สองบางทีบ้านที่มันไม่แข็งแรงมาจากครั้งแรกอะมันก็ถล่มลงมาเลย
อ๋อ แล้วก็ตาย
ใช่ อันนี้ก็คือแบบสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่จะมีแผ่นดินไหวอะค่ะ ก่อนที่จะมีแผ่นดินไหวประมาณ1-2นาทีหรือว่า ในช่วงที่แผ่นดินไหวจะมีสัญญาณเตือนไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าโทรทัศน์นะคะ
บอกแล้ว บอก ใช่บอกระวังแล้ว
ก็เลยระวังแล้วสมมติว่าเราพอได้ยินสัญญาณเราจะพยายามออกไปสู่ข้างนอกอาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในพวก
อืม
after shock ต่างๆนี่เราก็จะแบบว่าได้รับการแจ้งเตือนจากประเทศ
もうぐわเวลาเดียวกันนะ10วิ10 วิก่อน 10 วิก่อน
เออแต่ว่า 10 วิอะมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เตือนนานขนาดนั้นนะคะใช่สมมุติว่าไหวตอนเตือนตอนตี
ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนี่ไม่นี่ก็ไม่ได้
3เราก็แบบเอยเอยเอยออกไปมันก็
อืม
มันเหมือนเตือนได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะปลอดภัย100%ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
ใช่ อืมไม่มีเวลานี้
ใช่ แล้วก็ตอนเนี้ยที่ไทยอาจจะไม่ได้มีระวังเรื่องสึนามิเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่ได้เกิดใกล้ทะเลเพราะว่าข่าวญี่ปุ่นก็บอกเองเลยว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะใกล้สึนามินะคะแต่ว่าสิ่งที่เอเป็นห่วงทุกคนมากๆก็คือเรื่อง
อืมเขาบอกว่าสึนามิไม่เป็นไรครับ อืม อืม
after shock และบ้านใครที่สังเกตว่ามีรอยร้าวแล้วนะคะก็ให้ระวังมากๆเป็นพิเศษ
ครับ
ส่วนเรื่องเช็คก็ให้ทุกคนเช็คพวกแก๊สนะคะระบบแก๊สระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืมไฟไหม้ก็กลัว
ไฟไหม้มีโอกาสนะคะเพราะว่าที่2-3ปีก่อนที่ปีใหม่ที่จังหวัดอิชิกาวะค่ะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวปุ๊บไฟไหม้แบบ
ไฟไหม้พอ
เป็นร้อย200หลังมันมาจากการแก๊สรั่วก๊าซรั่วแล้วมันก็ไฟไหม้ไปทั้งหมดเลยอันนี้หนึ่งให้ดูระบบไฟที่บ้านนะคะแล้วก็ให้ดูว่ามันมีรอยร้าวจุดไหนที่เราไม่ควรไปอยู่ใกล้หรือรอช่างมาตรวจเช็คอันนี้เพื่อนๆต้องดูกันให้ดีแล้วก็ระวังมากๆนะคะแยมกับอ๋องแบบว่าเล่าให้ฟังเลยได้ไหมว่าตอนแผ่นดินไหวเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
รู้สึกเวียนหัวนานมากมันรู้สึกแกว่งเพดานแกว่งแบบ
เออ เออ
เคลื่อนไหวเลยนะเออเราคิดว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเราอาการหนักปรากฏว่าหมอที่เขานวดเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเวียนหัวเหมือนกันเราก็ได้ยินเสียงอะคนวิ่งออกจาก
อืม อืม อืม
ตึกตามอาคารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออสรุป
อ้าว ตอนนี้ก็
อืม
ว่า
บอก
ก็เลยแล้วสักแป๊บหนึ่งในมือถือก็เหมือนมีข่าวเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรเด้ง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 ขึ้นมาว่าเออเกิดแผ่นดินไหว
อืม แผ่นดินไหว อ่า
ที่พม่า
อืม
อ่า
เออแล้วก็
พม่าใช่ถูก
คือมันแรงมากแล้วก็เป็นกันทั่วทุกพื้นที่เลยไม่ว่าแบบว่า
คือ ในกรุงในประเทศไทยใช่ไหม
แบบในเมืองไม่ในประเทศไทยในประเทศไทยทุกพื้นที่
อ๋อ
ในเมืองก็ตึกถล่มด้วยมีตึกถล่มด้วย
โอ้ แล้วตอนนี้ทุกคนแบบว่าเป็นยังไงบ้างแยมเห็นตอนนี้ถ้าแบบว่าแยมขับรถอยู่เห็นแบบว่าเป็นปกติไหมหรือว่าทุกคนดูเป็นยังไง
เป็นปกติไหม
ตอนตอน
บ้าง
ตอนนี้เป็นปกติแล้วแต่ว่าคนที่เขา
อืม
อ๋อ
มาเล่าอ่ะในร้านน่ะ
อืมอืม
ได้ยินน่ะเขาก็บอกว่าเขาเล่าประสบการณ์เขาว่าเขานั่งขับรถอยู่แล้วรถมันก็เหมือนแกว่งส่าย
อ๋
อ่ะเหมือน
เขาก็นึก
อ
ที่ญี่ปุ่น
ว่าเขาเวียนหัวอีกเหมือนกันเหมือนมี
เออ
ทุกคนจอดรถหมดเลยในถนนน่ะ
อืมอืม
เออเขาก็คิดว่าตัวเขาเองเขาเวียนหัวเหมือนกันเขาก็หาที่จอดรถ
หนึ่งคืออันแรกที่รู้สึกคือรู้สึกเวียนหัวถูกไหมอาการที่เรารู้สึกก่อนแผ่นดินไหว
แล้วเขาก็มาจอดปั๊ม
ไม่คิดเป็นดีไหม
ใช่รู้สึก
อ๋อ
ไม่คิดไม่คิด
เวียนหัว
เพราะว่าแบบว่าเราอยู่ไทยมาก็นานอ่ะไม่เคยได้สัมผัสแบบว่าความรู้สึกที่แบบเอ้ยเวียนหัวคืออะไรจะแผ่นดินไหวนะถูกต้องปะ
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยสัมผัสเลยครับไม่เคยเลย
เนาะ อ๋อไม่เคยเลยใช่ไหม
โอ้ตกใจนะ
งั้นแบบสำหรับแบบว่าคนที่อยู่ที่ไทยอ่ะคิดว่าอาจจะไม่ได้มีวิธีรับมือแผ่นดินไหวประมาณแบบนี้มาก่อนถูกไหม
ใช่ ไม่มีอะไรเตือนด้วยนะ
อ่า
อ๋อ
ไม่มีเตือนเลยไม่มีสัญญาณเตือน
ข่าวเพิ่งออกหลังจากแผ่นดินไหวไปประมาณ
ไปแล้ว
10 นาทีกว่าแล้วนะถึงจะมีข่าวออกมา
คือเหมือนประชาชนอ่ะรู้ตัวเองกันเองว่าเออแผ่นดินไหวนะใช่ปะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เหมือนรู้ตัวกันเองว่าแผ่นดินไหวพวกลูกสาวก็โทรมาบอกว่าแม่ของมันเคลื่อนนะแม่ของมันเคลื่อนอย่างเงี้ย
เพราะอืม อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะที่ไหนในญี่ปุ่นอ่ะแยมกับอ๋องใช่ไหมก่อนแผ่นดินไหวสักแบบ 2 นาทีหรืออะไรเงี้ยคือทั้งมือถือแล้วก็ทีวีแล้วก็
อ๋อほらやっぱりそうだ。なんか僕だ
ที่เราอยู่ทุกที่มันจะบอกใช่แต่ว่าถ้าที่ไทยแบบประเทศที่ไม่ได้เคยมีแบบว่าแผ่นดินไหวมาก่อนอาจจะยังไม่มีมาตรการในส่วนนี้เนาะ
ใช่แจ้ง เออ
เห็นนะตุ
เออบางคนที่อยู่ตึกสูงอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอะแยมแบบว่าจริงๆถ้ามันมีสัญญาณเตือนก่อนเราจะวิ่งออกมาจากตึกได้ไงถ้าเป็นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ปุ่นทำอยู่
อืม
เนอะมันก็ทำให้เราตกใจ
เพื่อนเราอะเล่า เพื่อนเราลงเฟซบุ๊กแล้วเขาทำงานอยู่ในเมืองใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาวิ่งลงจากชั้น33
อืม เออ อ๋อชั้น30กว่าลงมาเลยใช่ไหม
อะเหนื่อยแทบเป็นลมเลยอ่ะใช่ในเมืองทำงาน
ใช่เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนั้นลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแผ่นดินไหวอ่ะก็ต้องวิ่งลงบันไดมาอันนี้ก็ยิ่งแบบทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตระหนกกลัวไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ในเมืองอ่ะ
ใช่อืมอืม
ใช่ รวมถึงมือถือหรือว่าสัญญาณพอช่วงจังหวะแผ่นดินไหวหรือว่าไหวไปแล้วหน่อยนึงอะโทรออกไม่ได้เลยนะใช้แต่ไลน์ส่งข้อความได้
เออ อ๋อเพราะว่าหลังจากที่เอได้ข้อมูลแบบแยมไลน์มาบอกปุ๊บเอก็รีบอยากโทรหาที่บ้านเนอะว่าเออแบบที่บ้านโคราชเราเป็นยังไงโ
ไม่ติดไม่ติด
เออ
ทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด
ตอนนี้เพิ่งโทรได้
ไม่ติด อ่า
อ๋อใช่ใช่ช่วงนั้นเอโทรหาแบบที่บ้านไม่ได้เลยเหมือนระบบมันแบบหยุดไปเลยแป๊บหนึ่งเหมือนคนทุกคนใช้เยอะเอว่า
ใช่ใช่ เออ ใช่
ใช่ระบบล่ม
อ๋อระบบล่มไปเลยโอเค บีเป็นไงบ้างที่พี่ไมค์เป็นไงบ้างตอนนี้ รู้สึกอะไรไหม
ไม่นะ ไม่ที่โคราชปกติ
อ๋อ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยโอเคอยู่บีก็
เออ
โชคดี
โอเค อากาศร้อนเฉย
แต่ อากาศร้อนเฉยๆแต่ที่กรุงเทพถือว่าค่อนข้างแรงตอนนี้ข่าวที่ไทยออกทีวีทุกช่องเลยไหม
เห็นออกข่าวอยู่
โอกโอกโอก
อ๋
ออกข่าว
ตุกตุกแบบ
อ
แหละเมื่อกี้ไปดูเฟซบุ๊กมันก็ ฟีดมันก็ขึ้นมาเต็มเลยรู้สึกว่า
ほら
เออ
ほら
แถวลาดพร้าวอ่ะ
เออ
แถวจตุจักรอ่ะ
ลาดพร้าวจตุจักร
ほらほらครับผม
แรง
อืมอ๋
เออ
แต่เขาบอกว่า
อ
แผ่นดินไหวแถวที่ตึกถล่มนะที่เห็นคลิปอะแถวแถว
พม่านะแผ่นดินไหวพม่า
เออ
เนี่ยน่ะจตุจักรแถวนั้นน่ะแรง
จตุจักรลาดพร้าวอืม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 
เออ ดีนะกลับมาอยู่โคราชก่อนไม่งั้นก็อาจ้จะปวดหัวอยู่กรุงเทพ
โอ <laughs> ใช่เพราะว่าบีอยู่ที่ลาดพร้าวอะไรเงี้ยแม่กับบีโอเคใช่เพราะว่าอย่างแยมอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็อาจจะรู้สึก
แม่ว่า โอเควะ โอ้ ไปฟัง อืม
คนกรุงเทพน่าจะรู้สึกมากกว่าโคราชตอนนี้ถ้าฟังจากบีแล้วก็แยม
เพราะว่ากรุงเทพข้ามพม่าก็เลย
เออกรุงเทพอยู่ฝั่งพม่าน่าจะโดนแรงโอเค
ใช่ใช่ใช่ เออน่าจะเขาใหญ่とか
ตอนนี้ข่าวก็
กาญจนบุรี
อืมกาญจนบุรีนะ
ออก เยอะมาก
อืม
ออกเยอะเลยใช่ไหม
ข่าวออกเยอะมากก็
โอเค
ไล่ดูก็มีแต่ข่าวแผ่นดินไหว
เอองั้นน่ะแบบเออยากจะให้บีระวังในหนึ่งอาทิตย์เนี้ยมันอาจจะมี after shock ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็คือแบบว่าอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกในหนึ่งอาทิตย์นี้ก็ให้บีกับแม่แบบว่า ระมัดระวังด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมโอเคจ้า
โอเค ค่ะ
จางว่างว่า คนนึงก็ไม่ไทยนะ แต่ว่าน่าจะ ออกข่าวที่ไม่รายละเอียด
อืมก็หลังจากชั่วโมงนี้น่าจะมีข่าวออกมาเยอะๆขึ้นนะคะว่า
ครับ อืม อืม
ส่วนไหนที่ไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อืม
สำหรับเอกับทากะอีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำไม่ใช่ก็คือตอนนี้ให้ทุกคนหาไฟฉายไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย
ครับ นี่ก็ได้
อะไรนะคะเออ
เออ นี่นี่
ให้ชาร์จโทรศัพท์
นี่นี่ตอนนั้น
แบตให้เต็มหรือแบตสำรองควรชาร์จไว้เผื่อเลยนะคะแล้วก็พวกไฟฉายเนี่ย
อืม ใช่
มีวางไว้ตรงประตูหน้าบ้านที่เราจะหยิบสะดวกถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดไฟดับนะคะอันนี้ไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย
อู้ อืม ครับ
รีบรีบแบบไปดูเช็คนะคะไม่ควรใช้จุดเทียนหรืออะไรนะมันอันตรายนะคะพวกไฟฉายแบตเตอรี่ถ่านอะไรอย่างงี้เตรียมนะคะส่วนถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเองทุกๆเกือบทุกๆที่ทุกๆบ้านจะมีกระเป๋าฉุกเฉิน
อืม
emergency อันนี้นะคะ
ใช่
กระเป๋าเนี้ยคือจริงๆอ่ะเอจะวางไว้ที่หน้าประตูตลอดนะคะในนี้ก็จะเป็นของที่สำหรับเตรียมแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งหรือว่าไฟผ้าห่มอุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
อุ้ย ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ได้แนะนำรายละเอียดนะ
เออไม่ได้แนะนำอะไรอะแต่เอเคยทำคลิปสำหรับรีวิวกระเป๋าแผ่นดินไหวไปแล้วนะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์ยาแล้วก็อุปกรณ์
อืม ครับ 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 ครับ
ต่างๆเกี่ยวกับแผ่นดินไหวอันนี้สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเองส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านติดตัวไว้นะคะก็ช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่ารู้สึกเป็นกังวลก็อยากจะให้เตรียมพวก
ครับ ครับ
ของที่จำเป็นนิดหน่อยสำหรับ1อาทิตย์เผื่อไว้นะคะสำหรับเอกับทากะก็รู้สึกว่ายังไงก็เป็นห่วงทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนระวังใน1อาทิตย์นี้ให้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลใครมีสัตว์เลี้ยงมีคนแก่มีอะไรเงี้ยก็ให้ดูแลกันภายในครอบครัวให้ดีนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงจากทางที่ไทยนะคะก็เขียนคอมเมนต์มาบอกเอกับทากะได้นะคะหรือว่าอยากให้เอกับทากะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยและ
ครับ ครับ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงไปมากกว่านี้เนาะ
ครับ ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ